กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบ เดือน หก กันนะครับ ในวันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นถุงทรายช่วง เก้านาฬิกายี่สิบสอง ถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสอง ในช่วงต่อไปจะเป็นหมอกทึบนะครับผม ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเจ็ด เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ มาที่เขตจับระดับต่ำเลยนะครับ เริ่มต้นที่สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เรามาดูในสภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาที่เขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในสภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย